เป็นทริคของเราเองนะ สิวเสี้ยนมันหลุดแบบว่าหลุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะมาเจอกับเราในหน้าสดอีกแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลอกสิวเสี้ยนกันนั่นเองนะคะทุกคน และตัวที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตึ้ง ตัวนี้เลยนะคะ เป็นมาร์คโคนลอกสิวเสี้ยนจากแบรนด์ The Original นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใช้ตัวนี้ให้ดูทีละ step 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 เลยเนาะว่าสุดท้ายแล้วว่ามันหลุดออกขนาดไหนนะคะทุกคน วิธีใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะ คือทาให้หนาๆ เน้นคำว่าหนาๆนะคะทุกคน คือทาไว้หนาๆเลย ถ้าเกิดว่าเราทาทิ้งไว้หนาไม่พอ เวลาลอกอ่ะมันจะหลุดไม่เป็นแผ่นนะคะ มันทำให้ดึงยากนะคะ ก็คือทาทิ้งไว้หนาๆแบบไม่ต้องกลัวเปลืองเลยนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นทริคของเราเองนะ ใครนะคะที่ใช้แล้วอยากที่จะแบบว่าให้มันลอกสะใจมากขึ้น แล้วก็ให้มันหลุดได้ง่ายขึ้น ลอกง่ายขึ้น แล้วก็ดึงไม่เจ็บนะคะ ก็คือใช้นะคะ กระดาษซับหน้ามันนะคะ ที่เป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะ แปะทับลงไปอีกทีนึงนะคะ เขาอาจจะช่วยให้เวลาลอกเนี่ยมันลอกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลอกเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็หลุดได้สะใจมากยิ่งขึ้น แถมไม่เจ็บด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือทาได้ทั้งหน้า ไม่ใช่แค่บริเวณที่จมูกเท่านั้น เว้นแค่แบบว่าบริเวณรอบดวงตา หรือว่าคิ้ว หรือว่าบริเวณที่แบบผิวมีการบวมแดงอะไรเงี้ย ก็คือเว้นเอาไว้เนาะ ก็อย่างวันนี้นะคะ เรามีสิวอักเสบขึ้นตรงนี้นะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอกที่บริเวณหน้าผากจมูก แล้วก็คางให้ดูกันนะคะ ทาตัวนี้ทิ้งไว้ 10-15 นาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตอนลอกเนี่ยมันจะหลุดขนาดไหน ก็ตอนนี้ทิ้งไว้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลอกให้ดูกันนะคะว่าออกขนาดไหนเนาะ ไม่เจ็บเลยนะคะทุกคน เห็นไหม คือบริเวณคางอ่ะเราไม่ค่อยมีสิวเสี้ยนเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าบริเวณขนเล็กๆ เห็นปะ ขนหลุดออกมาเต็มเลยทุกคน ลอกง่ายมากเห็นไหมทุกคน ไม่ขาดเลยนะคะ ไม่เจ็บด้วยทุกคน อันนี้เป็นบริเวณหน้าผากนะคะ ตรงนี้เห็นชัดมากเลยว่าเป็นขนหลุดออกมาเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่ามีสิวเสี้ยนหลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ หน้าผากไม่ได้มีสิวเสี้ยนมากเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นบริเวณจมูกที่ลอกออกมานะคะ คือจะเห็นได้เลยว่าสิวเสี้ยนตรงนี้หลุดออกมาเยอะมากเห็นไหมทุกคน แล้วตรงนี้นะคะเป็นเหมือนสะเก็ดแผลที่แห้งแล้วเนาะเขาก็ดึงออกมาด้วยทุกคน โอ้ my god
นะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ตัวนี้ราคาแค่ 49 บาทนั่นเองนะคะทุกคน ใครที่แบบเป็นสิวอยากลอกสิวเสี้ยนมีสิวหัวดำที่หลุดออกยากอะไรเงี้ย ตัวนี้ลองเลยนะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีตัวไหนที่เราใช้แล้วชอบอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย